เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ราตรีไลฟ์สไตล์เนาะค่ะนะมื้อนี้ก็สิมาเสนอชีวิตอันฝรั่งพลัดถิ่นนะคะผัวฝรั่งได้บาดนี้มาอยู่กรุงเทพมาเบิ่งเลากินอีหยังได้แน่เนาะค่ะนะย้อนเลาอั่นอยากอยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะโอ้ยเสียงแทรกค่ะตอนนี้อั่นกำลังหาเสียงมือหมาหอนค่ะส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อนำเสนอต่อไปค่ะติดตามด้วยค่ะพุ่นเสียงเพิ่นงำข่อยแหม
มันไม่มีอะไรใหญ่ใหญ่ไหมตอนนี้
พ่อผสมให้นะ ดูข้างในน่ะเบิ่งในใบขังไตไตมันนั่นแหมมันมีอยู่ ฝุ่นฝุ่นสูงสูงอ่ะเจ้าสูงสูงน่ะพ่อใหญ่ พูนเห็นบ่นี่แหมพ่อใหญ่เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่เอาผสมพันธุ์นี่มันสิเป็นติดน้อยแล้วเนี่ย พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ช่วย ดอกดอกอะไรนะดอกด้วยไม่รู้เลิก แกกำลังรด รดน้ำช่วยเมีย <laughs> กำลังจะไปขยายอันนี้ดอกวาสนาค่ะ ราตรีวาสนาดีตอนอายุ เยอะ เอามาแบ่ง น่าจะปลูกสลัด โอเค ไปเฮ็ดงานต่อบ่นี่กินข้าวไปกินข้าวพ่อใหญ่ มาค่ะกินซุปมะเขือใส่ป่นซุปมะเขือป่นเนาะใส่ป่นใส่ข้าวคั่วคนคนกาฬสินธุ์เขาใส่ข้าวคั่วเนาะไทยไทยอื่นเขาเจ้าบ่ใส่ได้ยายหนูปลาร้าบองมาเด้อสาวต่างประเทศสาวเดนมาร์กเยอรมัน <laughs> เห็นบ่ปลาแดกอ่ะอันนี้ watercress ผักกาดหินมาค่ะมาค่ะกินซุปบะเขือพอถ่ายเห็นหน้าดอกมันคำใหญ่บัดตอนอันเน็ตอันค้างแหมอ้าปากสโวอยู่แมงวันสิบินเข้า <laughs> อ้าปากสโวอยู่เด้ยามตอนเน็ตค้างเอาถ่ายท่านี่ล่ะถ้าเขาหน่อยเฮาเอากิน <laughs> ฝรั่งกินข้าวกับหยังกับซุปบะเขือ พุ่นน่ะผักอยู่เฮียนเฮาเนาะพ่อใหญ่เนาะอ้ายเนาะแซ่บบ่
แซ่บ
พุ่นแซ่บลองห่อพุ่นเด้พี่น้องเอ้ย เราใบชะพูห่อพุ่นเด้เอาข้าวเหนียวได้แล้วบ่พ่อ
อืม
อืมพุ่นคำใหญ่อู้ย ข้าวเหนียว มันอียืนลักกินผู้เดียวเด้เดี๋ยวนี้บ่ไปนั่งโต๊ะ เบิ่งคำคุยเขา ซุมบ่อันซุมมัน <laughs> หยอกเนี่ยซุมคนไทยแท้ๆเขาก็บ่กินจั่งซี้เด้พ่อใหญ่ เขาบ่กินอันจั่งซี้เด้เขาว่า
อืม
มัน มันเป็นอาหารคนลาวมันเป็นปลาร้ามันเหม็น ใส่ปลาร้าหลายๆเด้นั่น
อืม จะอร่อยด้วย
อืมอร่อย อันนี้อันผักมาจากอังกฤษ เนี่ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งฝรั่งเด้อ อุ้ม ความใหญ่เอาล่ะ ยังกินโซ่ได้ป่ะนี่ <laughs> ขมบ่
อืม
คันบ่มีผักเราก็บ่กิน อือฮึ บ่ให้กินเบิดเด้อนี่สิเอาใส่ตู้เย็นไว้กินมื้ออื่นหรือกินเบิดบ่ได้เด้อพ่อ อีหยัง
แกง
ก้าง <laughs> โอ้ย สวัสดีค่ะมากินข้าวกับพี่ละตีไลฟ์สไตล์ตำป่นปลาทูค่ะ <laughs> ใส่น้ำปลาแดก แล้วก็ผักผักอันนี้ผักอันยอดนี่ยังก่อยายหนูอัน ขะแหนงขะหล่ำอยู่ในเฮียนยอดยอดอัน ผงชูรสและผัก ผักหยังก็ยายผักอัน ผักแค่ที่เก็บมาวังหันเนาะเก็บมาวังหันไปข้างทาง <laughs> มาดามมาดามไฮโซกรุงเทพเป็นจั่งซี้ นี่ก็สิได้ป่นปลาทูอุจุ พุ่นล่ะมาดามกรุงเทพก็กินเป็นจั่งซี้ล่ะจั่งสิได้ผ่อนบ้านเบิด เป็นหนี้คือกันนั่นล่ะบ่ได้ร่ำได้รวยเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวมาเด้อกินข้าว อัน รถอันผ่านดูดูเขาขายหยังวังหันขาย แม่เป้งคุณเห็นแม่เป้งไหมพ่อ
อืม
ที่ซัมเอาไปเลี้ยงอ่ะ ราชินีน่ะ
อืม
หมู่เพิ่นเลี้ยงอยู่อังกฤษ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆเมียแกงมดแดงไข่มดแดงใบนั่นเนี่ยพ่อเนี่ยใบย่านางบ้านเราเองใบใหญ่ๆอ่ะลูกโดดเอาวันสิกินบ่กินเด้ อยู่ง่ายกินง่ายอันนี้เพื่อสุขภาพนะพ่อเนาะสดๆมีเห็ดด้วยไข่มดแดงผักหวานผักทุกอย่างในบ้านเราพ่อ
Mm-hmm.
อืมเฮ็ดงานมาเมื่อยๆก็ได้กินสดฮ้อนๆเราเริ่มแล้วมื้อนี้ราตรีไลฟ์สไตล์ก็สิมาเก็บบักม่วงหาวมะนาวโห่เป็นหลายรุ่นเด้อค่ะรุ่นซ้ำๆแหล่ๆนี่ก็เอาไปตำแล้วเอาน้ำกรองเอาน้ำไปเฮ็ดไวน์ให้พ่อใหญ่เมียฝรั่งนี่ก็เอาใจผัวแบบนี้แหละค่ะมีเท่าใดก็ให้เบิดอันนี้รุ่นใหม่ได้ขึ้นบันไดเอาเด้หุ่นละหลายหลายซุมรุ่นเก่ารุ่นใหม่ได้ละอันนี้สิเก็บแต่หน่วยซ้ำๆแหล่ๆมันเด้ซุมน้อยๆออกใหม่นี่ก็ส้มคักก็บ่ทันเก็บปล่อยเลาไว้ค่ะเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆหอมหอมเด้เอาใส่อันม้วนๆใส่ในรถใส่ในตู้เย็นใส่ในรถนี่แฮ่งหอมเด้อพี่น้องเด้ออากาศเมืองไทยมันสิอบอ้าวนี่ค่ะอันพี่สาวยายเพิ่นสิอั่นเนี่ยกวาดใบอิหยังแล้วเพิ่นก็มาโปะเหง้าอันข่าเด้อค่ะเป็นอาหารเอาไปแล้วอั่นสิมาอั่นขุดหน่อข่าให้พี่สาวเพิ่นนี่หน่ออ่อนๆอยู่ค่ะอันนี้ข่าใหญ่เอาสิเว้าก่อนเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้าเบิ่งราตรีไลฟ์สไตล์กับอันสามีฝรั่งพัดถิ่นเนาะค่ะเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งราตรีไลฟ์สไตล์จนจบเบิ่งให้จบเด้อค่ะกราบขอบพระคุณขอให้สุขภาพพลานามัยแข็งแรงขอให้เจริญเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะนะอันนี้เดี๋ยวจักหน่อยก็สิขึ้นไปไหว้พระเนาะค่ะนะสุขุสุขคนเด้อศีลห้าอย่าบกพร่องเด้อค่ะเด้อเอื้อยๆอ้ายๆเนาะสิได้เจริญเจริญเนาะราตรีไลฟ์สไตล์ก็เจริญนอนด้วยศีลห้านี่ล่ะค่ะอยากได้ผัวดีๆก็ต้องมีศีลห้าผัวก็มีศีลห้าศีลเสมอกันก็อยู่นำกันได้เนาะค่ะเนาะสาธุพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังสวัสดีค่ะ